หยังก่อกีกอก หึ โอ้ ธุระแท้ๆมึงน่ะกิจธุระใดมึงน่ะ ฮะ โอ้ กิ๊กกอกดิแม่ สำคัญสำคัญโต โอ้ มาแนวใดมือนี่ เดี๋ยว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  อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังเองนี่